โอมนะโมสีเทพอัสดินทลนามเต
ใจแน่วแน่ไม่คิดลวนเร สวดคาถาท่องจนขึ้นใจ
ดาวเรืองเก้าดอกธูปสามเก้าที่ลูกกราบไหว้
ขอพรให้สมดังใจ คิดหวังสิ่งใด ขอให้ได้อย่างหวัง
บนบานวิงวอนขอพรท่านโปรดประทาน เสี่ยงโชคชลารัฐบาลทำการงาน
อันนี้อันนี้หลาน อันนี้หลาน อันนี้ก็หลาน อันนี้ลูก อันนี้ลูก แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นลูกชาย คนที่เป็นลูกชายที่ว่าโดนมีดฟันหัวเข่าลุกไม่ได้ ตอนนี้ยังเจ็บขาอยู่ยังยังเดินไม่ได้เลยออกมาเลยไม่ได้ถ่ายด้วย เออ นี่ก็รับดูแลอยู่ ตอนนี้ผมก็เลี้ยงดูลูกหลานทุกคนอยู่ ปัจจุบันนี้